ทุกคนคะ เดือนธันวาคมนี้ที่ Holiday Palace มีโปรโมชั่นดินเนอร์เซ็ตที่ห้องอาหาร Dragon Palace ชั้น 2 ของ Holiday ค่ะ
ห้องอาหาร Dragon Palace เปิดให้บริการเฉพาะลูกค้าที่มาใช้บริการโปรโมชั่นดินเนอร์เซ็ตเท่านั้นค่ะ
ดินเนอร์เซตนะคะมีทั้งหมด 3 เซตนะคะ เซตที่ 1 คือสเต็กปลาแซลมอนค่ะ เซตที่ 2 คือสเต็กซี่โครงแกะค่ะ และเซตที่ 3 เป็นขาหมูเยอรมันค่ะ
เซตที่เกดเลือกเป็นเซตที่ 1 ค่ะ มีสเต็กแซลมอน หน่อไม้ฝรั่งผัดเนย ซุปฟักทอง ไส้กรอกเยอรมัน เค้ก แล้วก็มีกีวีและสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ค่ะ
โอ้ยปลาชิ้นใหญ่มาก ขอชิมตรงนี้นะ สเต็กปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เกดอะคิดว่า สเต็กปลาแซลมอนจานนี้อะค่ะ เป็นจานที่อร่อยที่สุดเท่าที่เกดเคยทานมาเลยค่ะ อร่อยจริงๆนะ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ยกินชิ้นไหนดีอะอยากกินแบบนี้ โอ้ยชิ้นใหญ่มากเลยอะ อร่อยอ่ะ อาหารมี 3 เซต มีเซตปลา เซตหมู แล้วก็เซตเนื้อแกะ ถ้าใครไม่ชอบทานปลาก็ทานหมู ถ้าใครไม่ชอบทานหมูก็ทานเนื้อแกะค่ะ แล้วก็ไวน์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดื่มไม่หมดค่ะ ก็สามารถเอากลับบ้านได้ด้วยค่ะ
อยากชิมซุปฟักทองค่ะ สีน่าทานมากเลยอ่ะ เชฟคนนี้เขาฝีมือดีเนาะ ทำอะไรก็อร่อยอะค่ะ
อ่ะอีกคำ
อร่อยมาก
ทานอาหารเลี่ยนๆเต็มท้องแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ อุ้ยมันรู้สึกสดชื่นมากเลยอะเวลาเราทานของเลี่ยนๆมาแล้วก็ได้ทานผลไม้หวานๆเปรี้ยวๆนะ อุ้ยดีมากเลยค่ะ รีบมากันเร็วๆนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้มีเฉพาะเดือนธันวาเท่านั้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ โปรโมชั่นนี้ต้องจองล่วงหน้า 1 วันนะคะ